Dance.
สวัสดีครับ ผมเป้มันตาออโต้คาร์นะครับ ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ channel ช่องรถมือสองนะครับผมรถสวยๆนะครับ นึกถึงเรานะครับมันตาออโต้คาร์นะครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่กับรถนะครับผมยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ GE นะครับ เป็นปี สองพันแปด นะครับผมเป็นตัว SV นะครับผมตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันนะครับ ว่าคันนี้มีอะไรสวยนะครับผมเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับคันนี้ ก็คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นอยู่แล้วก็ออปชันต้องเต็มอยู่แล้วนะครับผมโฉม GE นี่ยังดูวัยรุ่นยังดูน่าใช้อยู่นะครับ ก็ความแตกต่างนะครับผมของ SV นะครับจะแตกต่างที่มีไฟตัดหมอกกระจังหน้าอะไรอย่างนี้นะครับผมไฟนะครับผมแล้วก็จะมีไฟที่หูเลี้ยวกระจกนะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นเดิมๆนะครับผมล้อเดิมเจ้าของเดิมดูแลอย่างดีมากๆเลยนะครับผมอันนี้ยังสวยๆเลยกริบๆเลยนะครับผมล้อเดิมอะไรเดิมทุกอย่างเดิมนะครับใครมองหารถสักคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็ผ่อนถูกๆนะครับผ่อนห้าปี หกพัน กว่าบาทเองนะครับได้แจ๊ส GE ด้วยนะครับผมเป็นตัวท็อปสุดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเดิมจากโรงงานอยู่นะครับผมกระจกเดิมอะไรเดิมหมดนะครับกันศาสตร์ที่ติดมาจากอันนี้นะครับศูนย์ก็ยังอยู่นะครับผมคันนี้เจ้าของผมบอกเลยว่าเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับใครหาอยู่นะครับผมรีบเลยนะครับก็อ่ะมีสปอยเลอร์หลังนะครับผมนี่แล้วก็จะมีโลโก้ iVTEC นะครับอันนี้ก็ยังไม่เป็น minor change นะครับผมเป็นไฟไฟยังเป็นตัวเก่าอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับถ้าใครอยากได้นะครับรถมองหารถดีๆรถสวยๆอยู่นะครับรถบ้านแท้ๆนะครับต้องมันตาออโต้คาร์นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับกุญแจกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมสามารถปลดล็อกได้เลยปึ๊บนี่นะครับโอเคครับก็ภายในนะครับเป็นโฉม SV ก็บอกเลยว่าออปชันนี่แน่นแน่นที่สุดในบรรดาแจ๊สแล้วนะครับผมมีพวงมาลัยเป็น multifunction มี Paddle Shift นะครับ Paddle Shift ก็คือเปลี่ยนเกียร์ระบบเปลี่ยนเกียร์ที่มือนะครับผมเบาะก็จะเป็น SV นะครับนี่เกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับสวยๆเลยเบาะยังไม่มีนี่นะครับก็ตัวเบาะนะครับจะมีเท้าแขนที่คนขับด้วยนะครับผมก็ภายในนะครับเป็นสีดำนะครับผมมีลายนิดนึงนะครับข้างในก็ยังคงเดิมอยู่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเดิมครับและนี่เราทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับพร้อมที่จะขายหรือว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับมองเป็นตัวเลือกหนึ่งก็ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราชมห้องโดยสารด้านหลังนะครับโอเคเดี๋ยวชมฝากระโปรงกันเลยนะครับเราพาไปดูรอบๆอยู่แล้วนะครับรถเดิมๆรถสวยๆแบบนี้นะครับผม โอเค มาที่ฝากระโปรงนะครับผมฝากระโปรงของเรานะครับก็ตามคอนเซปต์ของเราอยู่แล้วนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ รถคันนี้ดูแลดีจริงๆนะครับดูน็อตนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับผม ด้านหน้าก็ คานเดิมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเดิมนะครับผมเครื่องยังสมบูรณ์นะครับผมเราทำการดูแลรักษาเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียด ตรงไหนก็สมบูรณ์ก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะปล่อยถึงมือลูกค้าลูกค้าเอาไปขับเติมน้ำมันอย่างเดียวเลยนะครับผม ดูความสวยงามของมันไปคร่าวๆแล้วนะครับก็ตอนนี้มาเริ่มมันที่ราคานะครับย้ำอีกหนึ่งทีนะครับเป็น Honda Jazz GE นะครับผมเป็นตัว เอส วี หรือว่าตัวท็อปสุดนะครับปี สองพันแปด นะครับผมราคาของเราเสนอขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าจะผ่อนเรทอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทอยู่ที่ ห้า ปีนะครับหกสิบ งวดนะครับก็ยังไงถ้าสนใจนะครับลอง ติดต่อนะครับทีมงานฝ่ายขายมาได้หรือว่าช่องทางเพจ Facebook หรือว่า ไลน์ แอดของเรานะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับถ้าใจร้อนโทรหาได้เลยนะครับผมก็คันนี้นะครับเต็นท์ของเรานะครับ นำเสนอเลยนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆเดิมๆนะครับใครมองหารถ สวยๆรถมือสองที่ไว้ใจได้นะครับคุณภาพนะครับผมต้องคันนี้เลยนะครับ Jazz GE นะครับผมก็เต็นท์ของเรานะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นหรือว่าลูกค้าสะดวกเวลาไหนลองนัดเข้ามานะครับผมตั้งอยู่บรมราชชนนีเก้าสิบเก้า กรุงเทพนะครับผมยังไงก็ขอฝากคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับเราจะมี ถ้าติดตามช่องเอาไว้นะครับผมกด Subscribe ไว้นะครับใครสนใจรถรุ่นไหนนะครับลองให้เราดูแลดูนะครับมันตาออโต้คาร์นะครับผมดูแลดีนะครับผมออกง่ายๆนะครับต้องมันตาออโต้คาร์นะครับผมสวัสดีครับ